เกลียดทั้งโซเชียล กระแสแม่เบี้ยแรงเกินต้าน เอสกันตพงศ์เจอคอมเมนต์กระหน่ำ แรงไม่ยั้งสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี เพราะในสัปดาห์ที่ผ่านมาแม่เบี้ย อี พี สี่ กระแสแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ สาม ของประเทศไทยไปแล้ว และทำยอดเข้าชมออนไลน์สูงสุดถึง แปดจุดเจ็ด แสนครั้ง มียอดชม Facebook Live พร้อมกันสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อย วิว มียอดชมย้อนหลังบนบูกาบูทีวีพุ่งแตะถึง สามจุดห้า ล้านวิว แถมยังทำเรตติ้งสัปดาห์ล่าสุดสูงสุดถึง สี่จุดเจ็ด ข้อมูลวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตอนนี้นักแสดงที่ถูกพูดถึงคนล่าสุดเป็นคิวของพระเอกหนุ่ม เอสกันตพงศ์บำรุงรัก ที่แสดงเข้าถึงบทบาทชนะชนจนแฟนๆอินจัดชมสนั่นโซเชียลว่าเห็นแก่ตัว ชั่ว เลว หน้าด้าน น่ารำคาญ เกลียด กระแสตอบรับแรงแบบนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงไปฟังกันค่ะ ตอนนี้ทัวร์ลงไม่หยุดเลยครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม ผมดีใจนะ แสดงว่าผมทำให้แฟนๆเชื่อในการแสดงเป็นชนะชนได้ ผมยอมรับแม้ว่าจะไม่ใช่ละครแนวบู๊แอคชั่นที่ผมถนัด แต่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานละครที่ร้อนแรงที่สุดตั้งแต่ร่วมงานกับทางช่องเจ็ดมา จนพี่เวอร์ โอลิเวอร์ บีเวอร์ ยังโทรมาแซวแล้วก็ชื่นชมผม ผมมองว่าตัวละครชนะชนที่ผมแสดง เขาเป็นผลิตผลที่บิดเบี้ยวของสังคม เป็นตัวละครสีเทาๆ ที่มีความขัดแย้งในตัวเอง ปกติเวลาอ่านบทละครผมจะพยายามทำความเข้าใจและอินไปกับตัวละครนั้นๆ แต่สำหรับชนะชนเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกค้านการแสดงออกต่างๆของเขามาก แต่พอพยายามอ่านบทจนจบ เข้าใจก็เข้าใจถึงสิ่งที่เขาแสดงออกมาว่ามันมีที่มาที่ไป ส่วนตัวผมจริงๆตอนแรกไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ครับ ผมหวังเพียงแค่ว่าอยากให้คนมาดูเวอร์ชันนี้ได้รับความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งแม่เบี้ยเวอร์ชันนี้จะเติมเต็มเรื่องราวเค้าโครงแต่เก่าก่อนที่หลายคนสงสัยและค้างคาใจอยู่ ทั้งต้นสายและปลายเหตุให้สมบูรณ์ขึ้น ดูไปเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะสงสารเมขลา เอาใจช่วยไหมแก้วกับอนบ และด่าชนะชน ขอบคุณทุกเสียงตอบรับอีกครั้ง และฝากติดตามชมไปจนถึงตอนจบเลยนะครับ